กลุ่มคณะนี้สอบวิชาไหนดี ep สอง กลุ่มคณะสายวิทย์ต่างๆ ปิโต สิ่งแวดล้อม ต้องมี tgat บวก tpat สาม A-Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ กลุ่มคณะพยาบาล ต้องมี tgat บวก tpat สาม A-Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ กลุ่มคณะการโรงแรม การท่องเที่ยว ต้องมี tgat บวก A-Level วิทย์ ไทย สังคม อังกฤษ คณิต สอง บวกกับภาษาที่ สาม กลุ่มคณะจิตวิทยา เยอะนิดนึง สายวิทย์ tgat บวก tpat สาม บวก A-Level ชีวะ ฟิสิกส์ เคมี ไทย สังคม อังกฤษ คณิต หนึ่ง สำหรับสายศิลป์ tgat บวก A-Level วิทย์ ไทย สังคม อังกฤษ คณิต สอง กลุ่มคณะบริหาร บัญชี โลจิสติกส์ เศรษฐศาสตร์ tgat บวก A-Level คณิต หนึ่ง หรือคณิต สอง ขึ้นกับสายการเรียนน้องด้วย ส่วนใหญ่มักใช้คณิต หนึ่ง และใช้ไทย สังคม อังกฤษ วิทย์ เจอแค่บางที่ แต่บางที่ก็ไม่ใช้สำหรับสายวิทย์ กลุ่มคณะศิลปกรรม tgat บวก tpat สอง A-Level วิทย์ คณิต ไทย สังคม อังกฤษ กลุ่มคณะสถาปัตยกรรม tgat บวก tpat สี่ A-Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ สมัครเผื่อ tgat tpat สาม วิทย์ วิศวะ กลุ่มคณะครู ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ tgat บวก tpat ห้า A-Level เอกสาขาที่ต้องการ เช่น เอกวิทย์ ต้องสอบ A-Level ของวิทย์ เป็นต้น อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ